สวัสดีครับคุณผู้ชม วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ประชาชนในเขตโดเนสของภูมิภาคดอนบาสที่อยู่ทางตะวันออกของยูเครนได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าเฉพาะในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นั้นกองทัพยูเครนได้ยิงอาวุธโจมตีเขตโดเนสถึง สี่ ครั้ง ที่ทราบภายหลังว่าใช้ทั้งปืนครกขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรเครื่องยิงลูกระเบิดต่อต้านรถถังเครื่องยิงลูกระเบิด เอ จี เอส และใช้ปืนกลยิงโจมตีหลายพื้นที่ในเขตโดเนสโดยเปิดปฏิบัติการในเวลาไล่เลี่ยกัน และประชาชนในเขตโดเนสบางคนได้กล่าวว่าพวกเขาคุ้นเคยกับการถูกโจมตีแบบประปรายยั่วยุมานานแล้ว และเมื่อถูกโจมตีพวกเขาจะลงไปหลบภัยอยู่ในห้องใต้ดิน คุณผู้ชมครับข้อตกลงสันติภาพระหว่างกลุ่มชนในเขตโดเนสและเขตรูฮันส์กับทางยูเครนนั้นได้ทำขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ที่เรียกข้อตกลงนั้นว่าสนธิสัญญาสันติภาพมินส์ ซึ่งในข้อตกลงห้ามไม่ให้ทั้งสองฝ่ายที่ทำข้อตกลงใช้อาวุธใดๆยิงโจมตีกัน ซึ่งทางรัสเซียได้เคยชี้แจงหลายครั้งว่านับตั้งแต่ยูเครนมีการประสานงานกับหลายฝ่ายทางตะวันตกยูเครนก็ได้รับการสนับสนุนทั้งเงินทุนและอาวุธและการละเมิดข้อตกลงสันติภาพก็เริ่มขึ้น จนมาในระยะหลังนี้การละเมิดข้อตกลงมินส์ได้กลายเป็นเรื่องปกติสำหรับยูเครน และสิ่งที่รัสเซียกำลังกังวลมากที่สุดคือการสนับสนุนจากหลายฝ่ายทางตะวันตกนั้นกำลังกลายเป็นอันตรายอย่างที่สุดต่อกลุ่มชนในภูมิภาคดอนบาส คุณผู้ชมทราบกันแล้วว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาทางอังกฤษได้ส่งเครื่องยิงต่อต้านรถถังจำนวนหนึ่งให้กับยูเครน ซึ่งในเวลาต่อมาทางสหรัฐก็ได้ประกาศว่ากำลังจัดส่งเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ สิบเจ็ด ที่ผลิตในรัสเซียส่งให้กับยูเครนจำนวน ห้า ลำ เฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ สิบเจ็ด ที่สหรัฐส่งให้ยูเครนนั้นทางสหรัฐได้ซื้อจากรัสเซียนำไปให้ทหารของกองทัพอัฟกานิสถานใช้เมื่อหลายปีมาแล้ว เพราะทางอัฟกานิสถานคุ้นเคยกับเฮลิคอปเตอร์ของรัสเซียโดยเฉพาะเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ สิบเจ็ด ใช้งานได้ดีกับภูมิประเทศของอัฟกานิสถานจึงมีการซื้อเฮลิคอปเตอร์ของรัสเซียในช่วงนั้นจำนวน สามสิบ ลำ มีผู้สันทัดกรณีบางฝ่ายได้แสดงความคิดเห็นว่าหมายความว่าในเวลานี้ทางยูเครนกำลังได้รับยุทโธปกรณ์ที่ผลิตโดยรัสเซียเอาไปใช้ต่อต้านรัสเซียซึ่งจะเพิ่มขีดของความแตกแยกให้รุนแรงขึ้น และล่าสุดนี้ทางสหรัฐได้ส่งอาวุธชุดใหญ่ให้กับยูเครนโดยขนส่งทางเครื่องบินไปสู่เมืองเคียฟของยูเครนซึ่งอาวุธนั้นเป็นชนิดใดบ้างไม่ได้มีการระบุที่บรรจุไว้ในลังอย่างมิดชิดโดยมีน้ำหนักเกือบร้อยตัน แต่ก็มีการคาดว่าอาวุธส่วนใหญ่น่าจะเป็นอาวุธต่อต้านรถถังที่ยูเครนต้องการใช้จำนวนมากในกองทัพและอีกส่วนหนึ่งอาจเป็นลูกระเบิดกับกระสุนชนิดต่างๆซึ่งก่อนหน้าที่สหรัฐจะส่งอาวุธให้กับยูเครนล่าสุดนี้ทางกลุ่มนาโต้ได้ประกาศว่าจะทยอยจัดส่งอาวุธให้กับยูเครนเพื่อใช้ต่อต้านรัสเซียในกรณีที่รัสเซียบุกรุกราน และทางนาโต้ยังได้ประกาศว่าจะมีการซ้อมรบครั้งใหญ่ของกลุ่มนาโต้ที่เรียกการซ้อมรบว่า Cold Response สองพันยี่สิบสอง โดยมีเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Harry Truman ของสหรัฐพร้อมด้วยกำลังพลของนาโต้มากกว่า สามหมื่นห้าพัน คนพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ชนิดต่างๆโดยจะทำการซ้อมรบในภาคพื้นทะเลแถบอาร์กติกฝั่งยุโรป อีกข่าวหนึ่งครับพลเรือโทเคอาคิมโชเอนบาร์กผู้บัญชาการกองทัพเรือของเยอรมนีที่ได้เดินทางไปกล่าวปราศัยในอินเดียเมื่อสองวันก่อนเขาได้กล่าวแสดงความคิดเห็นส่วนตัวว่าการยึดครองแหลมไครเมียของรัสเซียนั้นเป็นสิ่งที่ทำถูกต้องแหลมไครเมียจึงไม่มีวันหวนคืนกลับไปสู่การครอบครองของยูเครน และเขามองว่าเป็นเรื่องไร้สาระที่กล่าวหารัสเซียว่าต้องการดินแดนเล็กๆทางภาคตะวันออกของยูเครนผนวกเข้ากับดินแดนรัสเซีย ในความเป็นจริงคือผู้นำรัสเซียต้องการให้ฝ่ายตะวันตกเคารพรัสเซียรวมถึงควรเคารพเกี่ยวกับปัญหาของแหลมไครเมียด้วย หลังจากที่ผบ.กองทัพเรือของเยอรมนีได้แสดงความคิดเห็นเช่นนั้นแล้วในเวลาถัดมาเพียงสองวันพลเรือโทเคอาคิมโชเอนบาร์กก็ได้ลาออกจากตำแหน่งซึ่งไม่ทราบว่าถูกกดดันจากฝ่ายใดในการแสดงความคิดเห็นของเขา ทางด้านรัสเซียนั้นล่าสุดได้มีการส่งเครื่องบินรบ ซู สามสิบห้า เอส จำนวนหนึ่งเดินทางไปยังเบลารุสเพื่อเตรียมร่วมซ้อมรบกับเบลารุส ซึ่งมีการคาดว่าทางรัสเซียจะส่งเครื่องบินชนิดอื่นๆไปสู่เบลารุสเพิ่มขึ้นอีก ส่วนทางจีนก็มีการฝึกซ้อมของกองกำลังทางอากาศที่จัดขึ้นภายในประเทศหลายกิจกรรมเพื่อเตรียมความพร้อมในช่วงที่เกิดสถานการณ์ไม่ปกติ ภาพที่เห็นอยู่นี้คือการเริ่มต้นของกิจกรรมฝึกซ้อมของฝูงเครื่องบินขับไล่ เจ สองสิบ ของกองทัพจีน คุณผู้ชมครับในช่วงนี้มีผู้สันทัดกรณีจำนวนไม่น้อยได้แสดงความคิดเห็นว่ามีความเป็นไปได้มากที่ยูเครนอาจกลายเป็นสมรภูมิของสงครามตัวแทนแห่งใหม่ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรลองแสดงความคิดเห็นกันครับ และท้ายคลิปไปดูการซ้อมรบล่าสุดของกองทัพยูเครนที่ทำการซ้อมรบใกล้แหลมไครเมียครับ สักศิลารายงานข่าว